ทุกคนคือจังได้ก้าวสู่วัยทำงานแล้ว
Say hi to Jenica.
ที่พวกเรานั่งนะคะจะเป็นแผนก ซี ไอ เอส
ขนาดนี้คัดหน้าตาปะคะ <laughs> เอางี้ตื่นเต้นกว่าหนูอีก
วันนี้มา take over ช่อง AiDesign ครับ
มาคริสทุนพลโดนาใจ บี โอ เอส
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตื่นเต้นไม่ได้อัด YouTube นานมากมัวแต่ไปแบบอยู่กับใน TikTok กับ ไอ จี Reels ทุกคนคือจังได้ก้าวสู่วัยทำงานแล้ว คือแบบอะเวอร์เวอร์มากแต่จริงๆมันไม่ใช่การทำงานหรอก มันคือการฝึกงาน ซึ่งไอจังอะอยู่ปี สอง ขึ้นปี สาม แล้วระหว่างนี้เราก็แบบอยากหาอะไรทำช่วงปิดเทอมแล้วไอจังอะอยากเรียนรู้ เฮ้ยดูดี แต่ว่าจริงๆ รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการพัฒนาตัวเอง จังค่อนข้างแบบกลับมามี passion กับเรื่องการทำงาน ความฝันในอนาคต เออ จังค่อนข้างแบบ driven แรงมากตอนนี้ ไม่รู้ว่าหลายๆคนรู้หรือยังนะคะว่าเราฝึกที่ไหน เฉลยเลยละกันจะมาเวอร์อะไร เราฝึกที่บริษัทอาหารอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งก็คือ Nestle นั่นเองค่ะ คือกว่าจะติดนี่คือลุ้นมาก เพราะว่าคนสมัครประมาณ สองพัน คน แล้วเขารับประมาณ สี่สิบ แต่ถ้าแผนกจังโดยเฉพาะคนสมัคร สี่ร้อย แล้วเขารับ สาม คน ก็รู้สึกว่าเออเป็นเกียรติมาก แล้วก็ภูมิใจในตัวเองเหมือนกันที่ติด เพราะว่าจังก็ตั้งใจมากๆเรื่องเรซูเม่ต่างๆแล้วตอนนี้จังฝึกมาประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าแล้ว เหลืออีกแค่ ยี่สิบ วันก็จะจบ คือจังฝึกทั้งหมด สอง เดือน ก่อนหน้านี้จะไปอัด vlog ใน TikTok นะคะ ซึ่งเอาจริงๆ เรารักการทำ YouTube มากๆที่สุดแล้ว เพราะรู้สึกว่า TikTok อ่ะมันไม่ประเจิดประเจ้อเกิน คือถ้าไม่สนิทกับรุ่นพี่ที่ทำงานหรือเพื่อนๆอ่ะมันก็ยังแบบเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่าย vlog นะ แต่คือถ้า YouTube คืออย่างนี้ สวัสดีค่ะ มันจะดูเล่นใหญ่เกินแล้วเดี๋ยวคนจะแบบอีนี่ทุกคนตื่นเต้นกับจังไหมคือจังรู้สึกว่าจังโตไปพร้อมกับทุกคนมากๆเลยอะแบบตั้งแต่สอบเข้าเตรียมอุดม สอบติดจุฬาตอนนี้จะฝึกงานแล้ว ซึ่งเดี๋ยวก็จะพาไปดูบรรยากาศนะคะ คือจังรักการฝึกงานที่เนสเล่มาก มันสะดวกสบาย ระบบดี เดี๋ยวพาไปดู แต่ช่วงนี้จังก็จะนอนน้อยมาก เพราะว่าทำ TikTok ทำ YouTube ฝึกงานไปด้วย มันก็เลยแบบเยอะไปหมด แต่ so far แบบมีความสุขมากๆช่วงนี้ จังชอบปิดเทอม เอาจริงป้าจังรับรู้แล้วว่าจังไม่ชอบเรียน จังเลยมีความสุขช่วงปิดเทอม โอเคเดี๋ยวต้องออกแล้ว เจอกัน
The place is loud, but yeah, you cut through the noise. I wish I knew, I wish I knew what you were thinking of. One last drink before it's time to go home. I had my chance, but I screwed it up once more. It's been years and it still kills me.
ที่ที่เราฝึกงานนะคะก็คือเซ็นทรัลเวิลด์โชคดีมากทุกคนเพราะว่าจากตรงเนี้ยห่างจากบ้านไอจังประมาณ ห้า นาทีแล้วเราเง้นมาได้ทุกเช้า พี่พิมพ์บล็อกเกอร์สาวชื่อดัง <laughs> สุดๆ วันนี้อัด YouTube แล้วฉันเห็นเธอนะเธออัด vlog อยู่ โอเค เดี๋ยวรีบเข้าไป นี่จะเป็นบัตรนะคะ ที่เราใช้ติดเข้าไป นี่ <laughs> อันนี้มันก็จะเป็นลิฟท์ที่ล้ำมากทุกคนก็คือเราต้องติดก่อน แล้วก็เลือกชั้น เขาก็จะบอกว่าให้ไปอันไหน ซึ่งก็คืออันนี้ ถึงแล้ว นี่คือโซนที่พวกเรานั่งนะคะ จะเป็นแผนก ซี ไอ เอส คือ Innovation and Sustainability สวัสดีค่ะ พี่อมัน say hi สวัสดีค่ะ
มันมันมันละเอียดมาก
อันนี้คืองานอย่างแรกในวันนี้คือเราจะต้องลงคลิป ระหว่างนี้ทุกคนก็จะแบบประชุมเพราะฉะนั้นต้องแบบเสียงเบา ที่นี่ทุกอย่างมันจะเป็นระบบมาทุกคน เพราะฉะนั้นใน calendar เราก็ต้องทำทุกอย่างตามตารางเวลา เช่นตอนเช้าตื่นมาทำสิ่งนี้ แล้วก็มีตอนนี้มันจะเป็นแบบ meeting ตลอด นี่คือพี่สาวคนสวย intern ของเรา
แล้ว
เรารักกันมากใช่ไหม
ไม่
เราสนิทกันใช่ปะ เอาจริงๆพี่จีแบบรักไอ้จังมาก ฉันคือ intern ที่หนึ่งในใจเธอใช่ปะ
พี่ถามยูอีกนิดนึงดิคือวันก่อนผมกัน วันร้อน
พี่เอ็มคือพี่ intern คนหนึ่งยังไม่มากำลังมา intern เรามาครบแล้วนะคะสามคน ทุกคนแบบตั้งใจทำงาน คือทุกคนวันนี้เรามีไลฟ์
วันนี้บริษัทมีให้แข่งขันไลฟ์สดขายของ ซึ่งไอจังเป็นตัวแทนทีม
เราก็เลยจะชวนทุกคนใน story ว่าแบบไปดูไปซื้อ เพราะว่าถ้าสมมติชนะจะได้เงินหนึ่งหมื่นบาท ต้องได้ ก็ต้องได้ เรากำลังจะโพสต์แบบไทยดราม่า skit มันคือละครสั้นเนสเล่ที่เราท
มาช่วยรีวิว
ำโอเค เดี๋ยวดูอีกรอบ ทุกคนคลิปเด็ดมาก เดี๋ยวแปะให้ดูคร่าว
ยินดีต้อนรับเด็กฝึกงานทุกคนเข้าสู่บริษัทเนสเล่
ๆ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แหม หน้าตาจิ้มลิ้มดีนะ พี่กันคะพวกเรามีเรื่องจะบอกพี่กันค่ะ คือจังชอบพี่กันมาก ชอบมาตั้งสามวันแล้ว เราก็ได้แล้วที่เหลือ
มันต้องอินอะ
แต่
ว่ามันดี
จริง เออ มันดี เอาจริงเราทำดี มัน
พี่จะลองเช็คอีกรอบสุดท้าย กูเป็นบ้า
โอ้ยอยากอยากโชว์อยากโชว์
เออ
เอาจริงดูจนเริ่มแบบจำหมดได้
เออ เมื่อกี้เจอพี่เบิร์ดด้วย
ไหนเลื่อนสิเลื่อน นี่
ชึบ
โพสต์แล้วนะคะ
ไปตามดูกันได้ ถ้าเข้าเนสเล่
เออ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น สี่สิบสาม นะคะ คือที่เนี่ยเขาจะมีออฟฟิศทั้งหมด สี่ ชั้น แวะถ่ายก่อน ออฟฟิศที่นี่แบบเลิศทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ glam modern มาก ข้างบนนะคะก็จะเป็นชั้นที่มีกาแฟฟรีทุกวัน อันนี้เขาก็จะ display งานต่างๆใน Nestle ถ้ามาที่ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นโซนบาริสต้า หยิบแก้วน้ำตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องเขียนว่าเอาอะไร จังจะกินเป็นไมโล นี่ค่ะ คุณป้าโบกมือทักทายกล้องได้ไหม <laughs> เขาทำเก่งมากนะ แล้วก็วันนี้เรามีอีเวนต์ อันนี้เขากำลัง set up อยู่ ยิ่งใหญ่มากอะพี่พลอย say hi พี่พลอยเป็นคนจัดงานนี้ขึ้นมานะคะ สุดยอด โอ้โห
โอ้โหนี่ที่ไม่ได้แปลว่าเสื้อ แต่แปลว่า
จริต จริต
คนแบบโซโซโซอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่เราแบบ
แต่แต่ไม่น่าใช่ แต่มันมันไม่ใช่
ลงได้ไหม
ถูกพอดี แต่เอาจริงป่ะไม่ไม่ติดอะไรก็ได้ จังหวะเนี้ย คือดีหมด
สิบสองคนก็ได้สิบสองคนก็ได้
ถูก จัง เอางี้นะ มีความสุขมาก ได้แล้วไมโล เป็นมื้อเช้าที่ดีมาก ใครคือคนโปรดที่สุดในบริษัทเนสเล่
มันจะไม่หายไปใช่ไหมเพราะตอนตอนนั้น
มึงต้องตอบกูค่ะ มึงรักกูไหม แหม เอาเซ็กซี่ไหมอ่ะกูถนัดเซ็กซี่ จริงงอส่งแล้ว กดเลยกดเลย <laughs> เอางี้ตื่นเต้นกว่าหนูอีก Say hi to Jenica. <laughs> This is our boss, the biggest boss in <laughs> บ๊ายบาย เขาจะนั่งอยู่ในห้องนี้ เพราะว่าเขาเป็นบอสที่ใหญ่ที่สุดในแผนกเรานะคะ อันนี้พี่พิมพ์จะมาสอนใช้เครื่องปริ้น
ทีเนี้ยมันก็จะขึ้นมาว่าจะปริ้นอะไร แล้วก็ปริ้นได้เลย เพราะว่าตอนกดสั่งอะเราก็เปลี่ยนขนาดกระดาษเป็น เอ สาม จบ
ว้าว
Spotted my boss.
Watching our Thai drama. <laughs> How many times you already watched it? <laughs> Third time, okay. <laughs> ปกติสภาพไม่ได้เป็นอย่างนี้ปกติจะแบบอ่อมมาก แต่วันนี้คือเป็นวันที่แบบงานเริ่มเสร็จแหละ วันอื่นจะสภาพแบบแย่มาก
Life is a winding road.
ตอนนี้กำลังจะมามีตกับพี่นะคะ
Driving through days and nights.
เออ
ไปละครรักให้เธอก่อน
มันต้องไงบองชุก
แล้วไม่ใช่ เอาไปด้วย เอาไปเลย
ทำเก่งดีอ่ะพี่ชอบ
จริงเหรอดีใจอ่ะ
แบบคิด direct ทุกอย่างแล้วก็ตัดเร็วไวมาก
แล้วการแสดงพี่กันเป็นไงบ้างคะ
เขินเลยจ้ะ
real มากครับ
real มาก
แสดงเป็นธรรมชาติสุดๆ
สุด
อุ้ย
ๆมันยังยังไม่ถึงมาละ
พี่ตัวใหญ่
พี่ลูกหยีมาดู ต้องตอนฉีกพี่กัน
ดูแล้วเธอเอาไว้ฉันดู
ผมเลยแหละ
โดนใจไหมคะ
แล้วเราจะมองหน้ากันติดได้ยังไงตอนนี้
เข้าเลย
ไม่แต่งหน้าได้ทั้งสิ้นเลยคือหน้าสด
ไม่แต่ตอนนี้ดูหน้าเด็กกว่าป่ะ
ดูแบบไม่เปลี่ยนเลย ก็เนี่ยวันนี้พี่เจล่าไลฟ์ใช่ปะแล้วก็แบบถ้าหนึ่งขวดเดี๋ยวผมปลดหนึ่งเม็ด <laughs> ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกัน ซึ่งเราไม่อยากเสียตังค์น้ำเราเลยเอาน้ำฟรีไป ตึง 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 ทุกคนตั้งแต่ฝึกงานที่เนสเล่มารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกรำคาญไอ้จังมากเลยค่ะไอ้จังพูดไม่หยุดเลยค่ะ
หยุดเอาเอาจริง ๆ อันนี้คือเรื่องจริง เอาจริงๆป้าทุกคนคอมเมนต์แล้วสินะว่าขนาดนี้คัดหน้าตาปะคะ
เฮ้ย แต่เมื่อกี้หน้าโง่มากเลยเมื่อกี้หน้าแบบ
เดี๋ยวเราเรื่องแผนกเรานิดนึงก็คือเราอยู่แผนก sustainability เอ้ย innovation and sustainability เพราะฉะนั้นคนที่ดูหลักๆอ่ะ innovation จะเป็นพี่เอม แล้วก็จากกับพี่จี้จะดู sustain
ใช่แล้ว
มันจะเป็นแบบไม่ได้ขึ้นต่อแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเพราะเนสเล่เขามีแบรนด์เยอะมาก มันคือแบบทำให้ทุกแบรนด์เพราะฉะนั้นโปรเจกต์มันจะมาแบบถาโถม บางทีแล้วก็hold คนเดียวแบบ สี่ห้า โปรเจกต์ มันก็เลยจะหนักนิดนึง แต่ว่า learning curve เยอะมาก ข้อดีของการฝึกงานที่ Central World ก็คือร้านอาหารเยอะมาก อีกข้อเสียคือเงินเดือนของเราจะหมดไปกับการกิน
อันนี้หยุดถ่ายได้ยัง
อ้ามอ้ามอ้าม
ต้องการอะไรจากกูบ้าง
อ้ามอ้าม
ต้องกิน
ของกูอร่อยกว่าชัวร์
จริงกูว่างั้น
อันนี้แบบพี่เอ็มกินตามพี่จีแต่ของจังอร่อยกว่า
อร่อยมาก
มึงชิมน้ำซอส มันแบบเดอะแคลร์มากกูเชื่อว่ามึงชอบ
ทำไมทำหน้าผิดวะ
มันอร่อยต่างกันอะ
เมื่อกี้เลยกล้องคุณลืมหยิบกล้องลงมาปะ แล้วที่เขาอยู่คืออะไรวะ
มากินชิโอปังนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก
คนแนะน
ทุกคนเคยมีเพื่อนแบบเพี้ยนๆปะ แล้วมันเหนื่อย
ำใครเป็นคนแนะน
มึงเหมาะกับ YouTube นะ เพราะว่ามึงทำตัวแบบไม่อายอ่ะ มึงไม่มี social anxiety เฮ้ย คือพี่เอ็มมานั่งคุยแล้วว่าตอนเนี้ยไม่ไหวแล้ว เพราะว่าอยากมีแฟนมาก โสดจีบได้ ไม่เคยมีแฟน
ำทำไม โสดน่ารักใจดีจีบได้
ตลกขี้เล่น
ตลกที่เล่น
นมใหญ่
เอาใหม่
เดี๋ยวพี่เอมอาจจะลองพูดลักษณะพี่จีให้ฟัง
พี่จี้เป็นคนพูดประมาณนี้ ใช่ก็จะแบบ วันนี้เราไปกินเอ่อโอมุกันไหม อาจะกินชิโอปังไปกินชิโอปังกันไหม
โอเค แล้วไอ้จังไอ้จังเป็นไง
วันนี้เรามากินชิโอปังกันทุกคนไอ้จังไม่ไหวแล้วไอ้จังมาชวนมาไอ้จัง ยังอยากกินมากแบบมันแบบ โอ้โหต้องไปลอง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่ได้อะค่ะ
ไม่ยอมหรอกค่ะ ไม่ยอม วันนี้จะชนะ นี่คือสิ่งที่เราต้องทำนะคะ
ชนะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นพี่ๆก็แบบ
your fans?
Yes, already already. But I also invite her slot too.
Yeah.
I'm being kind sister.
I'll tell them if if you don't buy now, I will not let Aijang come. I'll stay here.
ระหว่างนี้เดี๋ยวจะเขียนสคริปต์ก่อน ว่าเราควรไปเล่นอะไรในไลฟ์บ้าง ขอลองชิโอปุง เนยฉ่ำมาก สรุปคือพวกเราอดไลฟ์ เพราะว่าไลฟ์มันจบเร็วกว่าที่คิด ไม่เป็นไร เนื่องจากไม่มีไลฟ์แล้ว พวกเราก็เลยจะ
แต่เราก็ยังจะได้เจอบาสนะทุกคน
เพราะว่าเราสัญญากันแล้วว่าเราจะมาเจอกันใช่ไหมล่ะ
เมื่อคืน
พูดอะไรนะ
ใช่ครับ
เพี้ยนเพียน เราก็เลยจะไปจับของรางวัลนะคะ จะบ้าตาย
จับได้เลยนะคะ
โอเค ค่ะ
อันนี้สี่นะคนที่มันป่วย
การ์ดค่ะ ได้เป็นการ์ดนะคะ ได้การ์ดเหมือนกัน อันนี้คือแบบมาครบเซ็ตปะสิบสองคน เลิศ
ไหนมา
คนแรกนะคะคือ อันนี้อันนี้คือใคร
เอ เอ ค่ะ
คนนี้คือ BEUS ที่แท้จริง ส่วนอะไรต่างคือติดตามแบบห่างๆอย่างห่วงๆว้าว อันนี้ เอ เอ นี่
อันนี้อารัน
อารัน อุ๊ย เธอนี่คือ BEUS ตัวจริงเหรอ อันนี้คือคอปเปอร์
คอปเปอร์ คนนี้ใคร คนนี้ใคร
ไม่แน่ใจอ่ะอะไรต่างคือติดตามแบบห่างๆอย่างห่วงๆฮาร์ด
ฮาร์ด อันนี้อันนี้
ไม่แน่ใจ
จินวุก
จินวุก
อุ้ยคนนี้เธอต้องรู้นะ
จัง เมนพี่จี อ๋อ แฟนจานอะไรนะ มันร้องไงอะ
อะไรอ่ะ
มาคริสทุน
พล
พลใจเดนนะ บี ยู เอส
มา
เดี๋ยวเรามาดูดวงกันด้วยไพ่นี้
Yeah.
คือตอนนี้นะคะ หนูชื่อ M M N R T H หนูโสด
มึงจะมีแฟนภายในปีนี้ถ้ามึงได้ไทย มาคริส พีมวสุ
โอเค
โอเค คือใครก็ได้ในนี้
โอเค
โอเค
คุณพลได้ไหม
ไม่ได้
โอเคโอเค
จับได้แค่ใบเดียว แล้วถ้าในนั้นตรงสามคนน่ะ คือได้
โอเค
โอเค
ภายในปีนี้ใช่ไหม
ภายในปีนี้
ใครบ้าง มีใครบ้าง พิมพ์วสุ
พีมวสุ
นี่มัน BEUS ตัวจริง บาซิสเวล yeah บาซิสเวลบาซิสเวลหนักเลย
ใครอะ
วายไม่มีแฟนอ่ะ
รอปีหน้านะ
มันหนึ่งในสี่เอง
รอปีหน้านะ
อ่ะให้อีกรอบหนึ่ง เอางี้นะ มันดวงมันไม่ใช่แล้วพี่เอ็ม
จริงเอมโอเค ถ้าจังได้ เอเออารันจัง
คนนะ
จัง โอเค จะได้เกียรตินิยม
ใช่
นี่ไงเอเอ
มันเลือกเกิดได้วะ
ทำอะไรเซ็นได้ ตอนนี้เรากำลังจะประชุมนะคะ กับพี่พิมพ์อีนี่ทาแก้ม อีนี่ทาลิป แล้วตอนนี้กำลังจะไปห้องน้ำไปเช็คสภาพตัวเอง เป็นอะไร
เธอล่ะเธอล่ะเธอทำอะไร เธอล่ะเธอทำอะไร
สวยแล้วจ้า เอ้ยคือทำอย่างนี้อยู่แล้ว
ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม วันนี้เรามีนัดไปกินข้าวกับมิวกับเอซีต่อ bye bye นะ Girly Pop เราจะไปเจอเพื่อนต่อนะ
แล้วเราไม่ใช่เพื่อนแกเหรอ
ไม่อ่ะ อี <laughs> bye bye นะ girly pop
บ๊ายบาย
Bye bye. Maybe tonight I'm gonna rest among all the stars among all the stars among all the stars. Maybe tonight. <laughs> Bye bye. Bye bye. อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ดีก็คือเดินเจอแล้วก็แบบไอ้จังไอ้จังใครเรียก
บอกบอกติดตามทางช่องทางไหนคะ
YouTube ไง
YouTube โอเคใช่เราเคยดูอยู่ตั้งแต่ตอนที่ก่อนนี้เข้าบีบี
อุ้ยจริงเหรอเราชอบไหมเป็นต้นเป็น
ชอบ
จริงใจปะวะจริงใจปะวะ
Oh my god I miss you guys so much.
Do you miss me?
อ่ะเหรอ
ว้าว
วันนี้มา take over ช่อง AiDesign ครับ
รู้สึกตื่นเต้นกับการอัด YouTube ของกูไหม
ตื่นเต้นนะแต่ก็อยากเห็นคลิปใหม่ใน YouTube
เฮ้ย แล้วล่าสุดมึงมีเมียยัง
ไม่มี
จีบได้ไหมจีบได้ไหม
เออ
ยังยังโสดยังโสดใช่
ตอนนี้แบบว่ามีความสุขกับตัวเอง
เออ
เฮ้ยดารามาก
ดาราอ๋อที่จะเล่าที่เราเหลือกันสามคนตอนเนี้ยเพราะว่าเพียวปั้น
ออย
ออย
ออยออย
ลืมออยเพียวปั้นออยอะไป work and travel แล้วไปตอนเนี้ยคือไปกันหมดเลยแล้วคือพวกเราไม่ได้เจอกันมาแบบเดือนกว่าแล้วซึ่งก่อนอันนี้เราเจอกันบ่อยมาก แล้วตอนนี้ทุกคนก็แบบมีการมีงาน ก็เหลือกันแค่สามคนนะคะ แต่เดี๋ยวรอกลับมาเราจะนัดรวมแก๊ง
ถูกต้อง
รอดูฮะ
รอดูในช่องแดงใช่ปะ
เออเอ้ยระหว่างรอคิวร้านอาหารนะคะ
กิจกรรม
กิจกรรมที่ปีสามทำอะไร
ต่อเลโก้
ถูก
สอง
ว้าวน่ากินมากอ่ะ จืดปะ
เออ จืดแต่ว่าแบบกูชอบกินจืดอยู่แล้ว
อ๋อ มึงก็เลยชอบ อ่ะ ลอง มึงชอบจัดจ้านนี่
จัดการจัดการอืม จริงๆอันนี้อันนี้อร่อย
อ๋อ คือใช้ใช้น้ำจิ้มเยอะๆก็จะอร่อย ชิมกัน
เราจะไม่ต้องใช้จานเปล่า
อร่อย ข้าวดีแล้วก็เนื้อดี มันแบบรสชาติอ่อนแต่ว่ามันไม่ได้แบบจืดไม่มีรสชาติ อร่อย อร่อย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวพวกเราก็จะกลับบ้านแล้ว ก็ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์ กด subscribe อยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์มา ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย